อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปื๊ดพี่น้องบาทแรกนะเฮ้ยมันคือตึงดีใช่ปะ เฮ้ยเอาให้ผมถือไปเลิศมากเอ้ยยังไงอุ้ยเฮียเราตัวนึงแม่คุณ เดี๋ยวบาทแรกให้ถือไปก่อนพี่น้องคุณ โอ้เขาดีอยู่คุณนะ สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้กะมายกสะดุ้งเนาะ อยู่ วังยางครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิงแม่เอ็มเรากำลังยกอยู่พุ่น ทีมงานผมยกอยู่พูนแม่เอ็มยกอยู่นี่แล้วก็ครูตุ่มยกทั้งลุมพุ่น เดี๋ยวสิพาไปเบิงแม่เอ็มยก เอาแบบยาวๆเลยว่าสิได้บ่ได้ แต่ว่าทำเลหม่องนี้ดีๆพี่น้องได้เบิง นี่แหม่เป็นตายกได้พี่น้อง เดี๋ยวไปส่วนแม่เอ็มเรามายกนี่ว่าสิเราสิมาบ่นี่มันมีห้อยหม่องเขาเจ้ายกสะดุ้งนำ สะดุ้งใหญ่ เดี๋ยวไปส่วนแม่ เดี๋ยวไปส่วนเราเบิ่งเนาะว่าเราสิอยากมา เราสิอยากมายกบ่ กับกับเบิ่งเรายกพร้อมว่าเราได้บ่ เราส่วนเรามานี่นำแต่ว่าหม่องนี้เป็นตาได้ ทำเลแบบที่มันดีอะ โอเค ไปเบิ่งแม่เรายกเลยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพาเบิ่ง ว่าเราได้บ่ได้ ไปแล้วครับผม ไปแล้ว บาทแรกสะดุ้งไม่พร้อม ถ่ายคุณแม่กันนะ หมวกบ่ต้องเล่นว่าแถวนี้ <laughs> ปื๊ดน้ำแม่พี่น้องเป็นตะโอ้ยเป็นตะปลาเขาดีเนาะ แรงๆนี่แหละผมว่าเป็นตะปลาเขาดี นี่แนวตาพร้อม แต่ว่าแนวใส่นี่แม่จะมาเอาหยังมาปากไว้แม่ว่าเอาจังได ต้องเอาแนวมาปากสิบ่
บ่อันนี้ใส่มือ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิหาใหม่มาให้ลองมึงก่อน อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปื๊ดพี่น้องบาทแรกนะเฮ้ยมันคือตึงดีใช่ปะ เฮ้ยเอาให้ผมถือไปเลิศมากเอ้ยยังไงอุ้ยเฮียเราตัวนึงแม่คุณ เดี๋ยวบาทแรกให้ถือไปก่อนพี่น้องคุณ โอ้เขาดีอยู่คุณนะ คืออยู่ในเนาะบาทสำนีเนาะ เราได้บ่ล่ะทางคุณ <laughs> นั่งยก ยังได้บาทสองอุ้ยมันคือบ่โดดตั้งเม็ด ปลาจอกพี่น้อง อ้าว โอ้หมานหมานหมาน <laughs>
บอกเขาเจ้าว่าแม่เอ็นเพิ่น เพิ่นยังเพิ่นก็บ่อยู่เพิ่นก็มาตึกสะดุ้งอย่างเดียว
<laughs> ฉายา
เฮียน
ฉายาแม่สะดุ้ง
เฮียนหกเพิ่นก็บ่แม่นจักเที่ยดอก
โอ้ยว่าไปบ่ดอก เวลาว่างเสาร์อาทิตย์เพิ่นก็หาข้าวกิน <laughs> ต้องว่าจั่งซี้ เฮ้ยเหลือแต่ปลาคับของเช้านี้ คนมันครับคลิปนี้เป็นคลิปคนมันนะพี่น้อง
มันบ่ว่างจักเที่ย
<laughs> โอ้หลุดได้อยู่เด้พู้นน่ะ
อืม
พูนพูนพูนอยู่ฝั่งพู้น โอ้ได้อยู่เด้นะแม่พู้นน่ะพู้นน่ะ
แล้วเนี่ยว่า นี่
โอ้ผมลืมเอาปลาอยู่ในถุงมาเทใส่อันถังให้มันเลย
หลังสิ บ่
แม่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 ทันบ่แม่อุ้ยคือเขาคักเถอะวะ ออกตัวนึงเด้นั่นพู้นตัวนึงอยู่เทิงๆ เบ้ย ได้บ่ ได้บ่ว่าจั่งใด หัวสูบต้องปลดหัวมันบ่นั่นหัวมันสูบได้น่ะแม่ เบ้ยต้องใช้ทักษะพิเศษพี่น้อง กลยุทธ์ <laughs> ใช้กลยุทธ์ แสดงว่ามื้อแลงนี่ขึ้นคักเลยเนาะ
สุดยอด
บ่ฮอดสามทุ่มบ่ต้องเมียเนาะ <laughs> บ่คือสิคักแล้วเดะ
คนมื้อนั้นบ่คุ้มค่าเลย ค่ำแล้วได้เมือเลยมื้อปลาไปซื้อ
บ่ได้ซั้นบ่แม่บ่ได้ซั้นบ่
เอาก็ได้นั่นแหล้วมันหั้งเสียดายเข้าใจบ่
โอ้
มันเสียดาย
นั่นๆตัวหนึ่งแม่ เอาบ่เอาเลยบ่ตัวนั้น
ใจ
มันคาแล้วล่ะบ่มันคาแล้วมันบ่ไปไสดอก
มันเสียดาย
อืม
มันมาตั้งหูนี่แม่สิมา
อืม นี่หม้องนี้พอดีเลยนี่แต่ว่าเป็นตามันจะเป็นตาแห้งเลยล่ะแม่
อืม
เป็นตาแห้งแล้วเดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว อุ้ยสองตัวเลยนั่นตัวหนึ่ง นั่นแม่ตัวหนึ่งเทิงๆน่ะ
อืม
มาทางพี่แล้วมาทางพี่แล้ว
ไปทางหนึ่งไปทางหนึ่งเนาะ
<laughs> ผลพ่อมาเอาทางนี้ไปทางพุ่น โอ้เขาดีพี่น้อง เขาดีตะนายเลย โอ้ยชำนาญนี่ดีแม่เราชำนาญเลยพี่น้องคลิปนี้ม่วนเลยพี่น้อง <laughs> ผู้ใดเบิ่งนี่เม่นมาเลยเด้อพี่น้อง <laughs> บ่ได้ follow บ่เมียเลยละว่ะอยู่นี่ โอ้น้ำวนดีหม้องนี้เป็นตาเข้าดีพี่น้องพุ่นน่ะมันวนน้ำมันวนพุ่นน่ะ
อันสะดุ้งอันใหญ่เพิ่นก็มาเฮ็ดขวางหาพระแสงหยังบุ
บ่บ่ยกจักเที่ยเนาะ มาบ่หันก็มาย้ายเด้เพิ่นว่าผมถามเพิ่นอยู่เพิ่นว่าเพิ่นมาย้ายขึ้นมาเพิ่นว่า แล้วก็บ่ยก มาขวางทางคนทำมาหากิน อุ้ย อุ้ยพี่น้องเขา ตัวใหญ่พร้อมนะ โอ้มองนี่เขาดีพี่น้อง ใครซะบ่รอซะเนาะแม่เนาะ <laughs> ยกเบิดมือซะเนาะ เลาะเมียซื่อ
ภาษา
รอยกบาทละมองละบาทสองบาท
พวกแม่ไปซื่อๆที่แม่ขึ้นฮอดนี่เด้
<laughs> มองนี้มันได้กว่าหมู่เนาะ
แม่ขึ้นพ่อแม่ มันปลาบ่ขึ้น
แม่น
ที่ขอเบอร์นำผู้ใดไว้น้อผู้ใดสิมาประจำแม่
ถามว่าน้ำมาบ่บ่ปลาได้ปลาบ่เนาะ
เออปลาขึ้นบ่
อ๋อ
ปลาขึ้นมาที่แลงวันศุกร์
เบอร์ผู้ใด แสดงว่ามื้ออื่นนี่บ่พลาดเดะนี่มื้ออื่นมาอีกเนาะแม่เนาะจั่งใด เป็นตาไหวบ่มื้ออื่น อุ้ย ไปยังเลย
ปลาอะไรสิ
ไปไปไปอีกำบ่ไปยังเกาะออกมาแม่นะ ไปอีกำพี่น้องได้ไปอีกำหน่อย อู้ขนาดตกใจเลยไปอีกำ อืมจ้างว่าตัวใหญ่เนาะดินตับๆเลยเนาะ ไปอีกำใหญ่ตัวได้แม่ ฟ้าวรอบนี้ฟ้าว คือสิเอิ้นนั่นเอิ้นครูตุ่มแล้วมาลงนี่ผมว่าได้เด้นี่ได้บ่นี่
ได้
เนาะ
ได้
นี่ผมว่าได้เด้สองอัน
ได้ได้ไปกินกินเคียมกันมองเพิ่นยกเก่า
จังว่า ผมก็ว่า นี่หม้องนี้เขาดีเด้นี่
มองยกเก่าเพิ่น
อืม
จุ่มจุ่มมายืนมองเก่าเธอบ่
เขาดีอยู่ดิ นี่เรายกข้าวเดียวได้หลายแล้วนี่แม่เรายกข้าวเดียวนี่ นั่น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  มันบ่มีพลาดได้อยู่นี่แม่ อือ อีกจักบาทจะไปเทศแล้วพี่น้อง
มันบ่สนมันตายแล้ว
เป็นจังได
อันนี้คนเอาคนไอ้ซับเธอเอาอันนี้มาอันมามัดใส่นี่นะโอ้ย
เนี่ยแม่สิยับไปพี่พุ่นบ่
บ่บ่บ่ แม่ย่านปลาตายก็คือมันเอาไว้จังซั่นไปแต่มันตาย
เดี๋ยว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 
เอาไว้นี่เอาไว้นี่ก็ได้
โอเคเดี๋ยวผมเอาเสามาปักให้ จักบาทกัน เอาเอาเอา
ปลาซื่อๆ ไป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 
บ่เข้าปานใดพี่น้อง เอาเดี๋ยวรอเบิ่งต่อ เอา ฟาว
ที่ฝากทายมันคุณรู้ได้ว่าที่บ้าน
<laughs> ได้อยู่บ่ ผมว่าผมไปถ่ายทางนั้นคือบ่ค่อยได้ปานใด เอิ้นมาอีกแต่ว่า <laughs> เอิ้นมาแล้วบ่ได้เด้บ่ต้องเอิ้นแล้วเนาะ
แล้วแล้ว
เขาบ่ ปลาข้าวของบ่เอาพี่น้อง เบิ่งคุณหลุด คือสิบ่ได้หลายจนได้แบบว่าซักลงแล้วครับ เอาเบิ่งเราได้บ่ได้ เบิ่งแม่แล้วพี่น้องได้บ่เอามันหยังนั่นไม้หยังลอยมาน่ะแม่ มันสิเข้าสะดุ้งเด้นั่นไหม อืมบ่ได้พี่น้องบ่ค่อยเข้า อืม
เก็บแล้วบ่
แม่นครับ ว่ามันเพิ่นสิชวนไปทางหนองเต่าบ่นี้เพิ่นเว้าถึงหนองเต่าอยู่เดะ ลองเบิ่ง
ใกล้ๆบ้านเฮาติ
แต่ว่าคันไปหนองเต่าก็ต้องฟ้าวเมียแต่ตอนนี้ล่ะ คันเที่ยอยากไปหนองเต่านะ
ยืนดิ
แม่นกว่าสิฮอดพู้น
นั่นล่ะ
กว่าสิฮอดร้อยเอ็ดกว่าสิไปทวัดกว่าสิไปพู้น อุ๊ย นึกว่าปลาพี่น้องเอ้ย ดำคูรูอยู่
ปลาดำ ปะปะ เจ้าก็สิมื้อนั้นสิจ้า
สั่งลาคุณแม่นี่คุณแม่หลายๆส่ำใดพี่น้อง แบตก็สิหมดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งผลงานคุณแม่กันนะ อื้อขายได้ว่ามันสองโลพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ หลายๆพุ่นน่ะ
เอาไปไว้แล้วหลายปานนี้
<laughs> เอาไปไว้เลยเด้นี่อันนี้คือแบบเก็บตกนิดๆหน่อยๆเด้นี่พุ่นน่ะ
เออ
โอเค
เดี๋ยวก็ขายไปอีกแล้วสองกิโล
<laughs> บอกแบบดูดีมากโอเคพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งบาทนี้ละลาพี่น้องเลยครับ เอาเขาบ่พี่น้องบาทนี้นั่นเด้ได้อยู่พี่น้อง หัวสุบอยู่ทั้งคุณแม่พุ่น
เอาบ่
เอาสั่งลาด้วยตัวนี้ล่ะ ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่ค่อยโดนเนาะ กะมาถ่ายยกสะดุ้งอยู่อั่น วังยางเนาะครับพี่น้องเนาะ บ่ค่อยได้ปานใดพร้อมเดะ <laughs> คลิปนี้ก็มีแต่แม่เอม กะ <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง คนที่เบิ่งมาจนจบ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ นี่แหละผมก็สิเอามาอัปเดตมาให้พี่น้องเบิ่ง เกี่ยวกับยกสะดุ้งเกี่ยวกับอั่นการทำมาหากินวิถีอีสานนะครับพี่น้องเบิ่ง โอเคเนาะ ขอบคุณหลายๆครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะ บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆครับ